สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
อ่าครับ VG-TIME ของเราตอนนี้เป็นตอน เป็นตอนแรกหลัง หลังเข้าสู่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่อง booster เซตแรกของภาค G นะครับ ซึ่งจริงออกมาสักพักแล้ว แต่ว่าเราเพิ่งได้มันมา คราวนี้เราก็จะแกะแบบธรรมดาธรรมดาครับ ถ้าเป็นทุกทีเราก็จะดูแค่ใบหลักๆ แต่ไหนๆแล้วไหนๆแล้วคราวนี้เราก็อยากแบบเปลี่ยนวิธีบ้างให้มันแบบเออค่อยๆแกะไป แล้วก็มาดูทีละกล่องนะครับ คราวนี้เราก็มาดูกล่องแรกกันก่อนนะครับ เป็นกล่องที่มี Gear Chronicle อืม Gear Chronicle อืม Gear Chronicle เอาละ อืม อืมอืม กล่องนี้ก็มี Gear Chronicle สิบหกใบ Oracle ยี่สิบสามใบ Royal Paladin สิบสี่ใบ อืม ก็เขียนไว้ข้างหลัง ตอนนี้ตั้งแต่กล่องนี้ไปรู้สึกว่า booster เนี่ย กล่อง booster เนี่ยมันจะมาให้ field มาด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อดีข้อเสีย เพราะว่าหลายคนก็ว่ารก แต่เรากำลังพยายาม แต่วิธีทำของเรากำลังพยายามหาทางใช้ประโยชน์มันอยู่นะครับ ก็
ซึ่งดูวันนี้ก็ยังหาไม่ได้ครับ
<laughs> นะก่อนอื่นก็แยกเป็นแคนๆก่อนเนาะ โอ้ แยกอ๋อแล้วก็ ใบสุดท้าย ที่ออกมา อันนี้เป็นใบสุ่มนะครับ มันจะเป็นสุ่มทุกกล่อง อันนี้ได้ trigger foil ก็ในกล่องนี้นะครับ ก็จะมีพวกของใหม่ๆ ใหม่จริงๆก็คือพวก unit เกรดสี่พวก พวกนี้ ของสาม clan นี้แล้วก็ มีการ์ดเอ่อ G Unit จาก เอ่อเซต Fighter Collection ซึ่งของไทยเวอร์ชันไทยเนี่ยไม่ได้ทำออกมาเป็นกล่องขายนะครับ ออกมาทำเป็น promo แจกตามโปรโมชั่นต่างๆ แล้วก็ พอผ่านไปสักพักก็จะเอามารวมใส่ในกล่อง booster แบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือ อันนี้อาจจะเคยเห็นกันมาแล้ว แล้วก็ใบนี้ที่เคยอยู่ในนิตยสาร ที่ต้องซื้อนิตยสารถึงจะได้ คราวนี้ก็รวมอยู่ในกล่องนี้ได้เลย ก็ถ้าใครอดใจรอก็จะได้นี้ แบบราคาถูก แต่ถ้าใครรีบก็ซื้อ ไปเลย
นี่เรารีบหรือ
เราไม่รีบ
เราไม่รีบ
เราไม่รีบ เราเราเราพอเพียง อืม ก็ Chronos Command Dragon ตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับ แบบว่า เก็บ rear guard ทุกใบของอีกฝ่ายกลับเข้า deck ได้ ถ้าตีฮิตนะ แล้วก็อันนี้ Ragnarok Ragnarok ตกลงมันเรียกอะไรกันแน่เนี่ย ก็คืออีกฝ่ายห้ามใช้เกรดศูนย์การ์ด แล้วก็บวก critical ด้วย ตัวนี้ค่อนข้างเก่ง ตัวทำเกมเลย Legion ตัวเกรดสามใบอื่น ก็คือตัวเกรดสามตัวหลักก็คือโคโนเจ็ตที่อยู่ใน ที ดี นะ อันนี้ตัวนี้เหมือนเป็น Silent Tom ของ ของเอ่อ clan Gear Chronicle นะครับ แล้วก็ใบอื่นก็ธรรมดาธรรมดา อันนี้อารมณ์เหมือน Buster Blade เนาะ ลงมา counter blast สองแล้วใช้ท่า retire แต่นี้เป็นเอากลับเข้า deck ส่วนนี้ก็ทิ้ง ทิ้งการ์ด ทิ้ง stride เมื่อทิ้งในขณะที่คุณจ่ายค่า cost เพื่อทำการ stride การ์ดใบนี้เกรดบวกสอง ก็ตรงๆหนึ่งบวกสองเป็นสามง่ายๆ แล้วก็อันนี้ Perfect Guard Perfect Guard ใบนี้เออมันจะพิเศษก็คือมันบอกว่า เอ่อพอการ์ดเสร็จปุ๊บจากนั้นถ้ามีการ์ดชื่อ มันบอกอ่ะมันจะพิเศษหน่อยก็คือมันเขียนไว้ว่าพอการ์ดเสร็จปุ๊บจากนั้นถ้ามีการ์ดชื่อ Steam Maiden Arlene ก็คือตัวมันเองอยู่ใน drop zone เลือกหงายการ์ด damage หนึ่งใบก็คือ ก็คือสมมุติใช้ใบนี้การ์ดปุ๊บแล้วเคยใช้ Perfect Guard ใบนี้มาก่อนแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็จะได้หงาย damage หนึ่งอัน
อืม
หรือไม่ก็สมมุติเวลาการ์ดใบนี้ใช้ Perfect Guard แล้วทิ้งตัวมันเองอีกใบหนึ่งลงไปเนี่ย มันจะนับว่าทิ้งก่อนแล้วค่อยเช็คว่ามีหรือเปล่าสมมุติเรามี Perfect Guard ใบนี้สองใบเนี่ย เราก็อยู่บนมือแล้วเราจะเราจะป้องกันแล้วก็ ใช้ใบนี้แล้วก็ทิ้งตัวมันเองอีกใบหนึ่งเท่านี้ทำให้เราหงาย damage ได้ด้วยแต่ก็เปลืองหน่อย ก็แล้วแต่สถานการณ์
อืม
แล้วก็นี่ก็ trigger critical อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็น stand trigger ที่บอกว่าสามารถ ช่วยให้คว่ำการ์ดใน G Zone ได้ก็คือทำให้ทำให้เกรดสีที่ใช้ไปแล้วกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเกรดสีที่ใช้ไปแล้วเนี่ย เวลาใช้เสร็จมันจะกลับไปหงายแต่ก็บางทีก็อาจจะทำถ้ารีบใช้ความสามารถตัวนี้ก็อาจจะทำให้ Generation Break มัน มันไม่สามารถใช้งานได้ แล้วก็ตัวเริ่ม หาเกรดสาม Gear Chronicle ก็ประมาณนี้ รู้สึกธรรมดาดีนะทุกทีเราจะแบบ ทุกทีจะค่อยๆแบบว่า ยังไงทุกทีจะพูดแค่พูดแต่ตัวหลักอ่ะ
อ่ะฮะ
อันนี้แบบลอง
ไปเรื่อย
ลองไปเรื่อยๆบ้าง ลองลองสไตล์ธรรมดาบ้าง เอาละต่อไปก็ Royal Paladin ใบแรก เซนโบดากอนจริงๆ อันนี้ก็ได้เห็นกันในงานแข่งกันแล้วนะเพราะมันออกมาเป็นกซองสุ่มก่อน ก็หลักๆก็คือพลังเยอะ แล้วก็บวก critical ด้วย แถมไม่ต้องเสีย counter blast ก็นะอันนี้ก็เกรดสาม ตัว support ได้ดี ของ Royal ภาค Royal G ก็ติดติด Generation Break หนึ่งก็คือต้อง stride ไปละครั้งหนึ่งถึงจะใช้ได้ อันนี้เกรดสอง เกรดสองเรียกพวก เรียกตัวนี้ปุ๊บ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งก็เรียกพวกมาได้เลยตัว แล้วก็นี่เออ Knight of Fragment ตัวนี้ใช้ได้ยาวๆของ เพราะว่าช่วยหงาย damage ได้ช่วย soul charge ใช้กับ Alfred ใช้กับ deck Legion Alfred ก็น่าจะรุ่งเพราะว่า soul charge ด้วย แล้วก็นี่เอ่อ การ์ด support Seeker เอาไปเล่นกับ deck Seeker เดิม Perfect Guard แบบใหม่ พี จี ที่เขาเรียกกันว่า พี จี จี ทำไมเรียก พี จี จี ของไทยมันภาค G ก็เลยเติม G ให้อีกตัวหนึ่ง ก็ช่วยหงาย damage ได้ ทิ้ง stride เวลาทิ้งปุ๊บเกรดบวกสอง ที่เหลือก็ค่อนข้างธรรมดา อันนี้ก็ Seeker อีกแล้ว แล้วก็ stand trigger ที่พอลงมาปุ๊บบวกพลัง สามพัน ให้ ให้ตัวอื่นได้สองตัวแล้วตัวนี้ก็เข้า deck ก็หลักๆก็ประมาณนี้ก็คือ stand trigger ภาคนี้มันจะเก่งขึ้นมาหน่อยเหมือนพยายามจะให้คนใช้ stand มากขึ้น คนไม่คนไม่ค่อยจะใส่ใน deck กันเท่าไหร่ ในช่วงนั้นของญี่ปุ่นนะนะ แล้วก็สุดท้ายก็ Oracle Tink Tank อันนี้ก็ตัว stride แรก ของ Oracle เมื่อตีฮิตปุ๊บเปิดการ์ดสองใบบนของ deck แล้วเอาหนึ่งใบขึ้นมือได้ ส่วนใบนี้ก็เอ่อเปิดอันนี้ใช้สำหรับ stride ครั้งที่สองต่อไปเป็นต้นไปก็คือเปิดดูการ์ดสี่ใบบน แล้วเอาจากสองใบจากนั้นเข้ามือได้ก็คือจั่วสองใบดื้อๆค่อนข้างโหดสำหรับ Oracle ในยุคนี้ อันนี้ก็ ซูซานโอ ฐาน stride ของของ Oracle พอเราเรียกเกรดสี่มาได้ปุ๊บก็ เปิดการ์ดสองใบบนแล้วก็จั่วการ์ดเลือกมาหนึ่งใบเข้ามือ ค่อนข้างเก่ง ก็เก่งหมดนะยุคนี้ อืม ตัวนี้ก็ Battle Sister แต่ Battle Sister ภาคนี้ก็น่าจัดเหมือนกันเพราะว่าของมันให้มาเยอะ แล้วก็อันนี้ตัวรับ boost ของ ของ Oracle ก็คือทุก deck มันจะมีการ์ดประเภทว่าเมื่อ unit นี้โจมตี Vanguard ถ้า unit นี้ถูก boost ปุ๊บจะทำอะไรได้ทำอะไรได้ ของพวกของ Royal มันก็จะเรียกพวกได้ของเกียร์มันก็จะเอาการ์ดที่ฝ่ายกลับเข้า deck ส่วนใบนี้เมื่อ ถูก boost ปุ๊บ counter blast หนึ่งจั่วการ์ดใบหนึ่งดื้อๆเลย ง่ายดี simple อันนี้ก็จั่วการ์ดเหมือนกัน นี่ก็การ์ด support Battle Sister อ่าอันนี้วานิลาพลังหนึ่งหมื่นใบใหม่ เท่กว่าใบเดิมเยอะเลย ใบเดิมมันเป็นรูปปั้นหินนะ ก็เข้าภาคใหม่แล้วนะมันก็เลยให้ ให้การ์ดที่มันไม่มีเอฟเฟกต์ตัวใหม่มา เป็นไง เท่ไหม
อ๋อ
ภาพสวยเนี่ย
สวยมากครับสวยมาก
ใครวาด คาวาซุมิ ไม่เราไม่ค่อยเชี่ยวชาญด้านชื่อนักวาด
ใช่แล้วครับ
อ่ะอันนี้อันนี้ใบหงาย damage แต่ว่าจะเสียการ์ดบนมือหนึ่งใบ แต่ค่อนข้างคุ้มได้ทั้ง soul charge ทั้งหงาย damage หนึ่งอัน นี่ก็พลัง แปดพัน ใบใหม่ ถ้าเป็นใบเก่ามันจะเป็น เทพเหมือนเป็น เทพสวรรค์อะไรอย่าง เทพธิดามีปีกตัวเล็กๆใบนี้ค่อนข้างเท่กว่ามันออกแนว
องเมียวจิ
ใช่ เออ องค์เมจิกำลังนึกคำอยู่เลยแหม องครักษ์พิทักษ์ศาลเจ้าหลวง
อืมเชื่อแต่เจ้านี่เอง
<laughs> เฮ้ย หลายรอบแล้ว
อืม
ไฟดับ ให้ตาย ก็
อืม
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ฮะ
เลือกผิดอัน
เออ เอาละไฟกลับมาติดอีกแล้วเอาละ คอม ก็นั่นแหละอืมแล้วก็นี่ก็ตัวตีหมื่นอ๋อแล้วก็นี่ตัวทิ้ง ตัวทิ้ง stride ก็คือทิ้งปุ๊บเกรดบวกสองก็รวมเป็นสามก็เรียกเกรดสี่ได้เลยถ้ามีตัวนี้ ส่วนอันนี้ พี จี จี ของ Oracle ก็มีปัญหานิดหน่อยนะเพราะ Oracle เพราะว่า พี จี จี เนี่ยเออ ถึงมันจะช่วยหงาย damage ได้ แต่ว่ามันบอกว่าป้องกันได้แค่ Vanguard เท่านั้น ป้องกัน rear guard ไม่ได้ คราวนี้ Oracle มันมีตัวสำคัญก็คือ Silent Tom ซึ่งโหดมาก ถ้าเราใช้ใบนี้ มันจะป้องกัน Silent Tom ไว้ไม่ได้ นะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคนใส่ใบไหนดี ส่วนนี้ก็ไว้เพิ่มการ์ดไว้การ์ดนะ เพราะว่าตัวนี้พอจบ turn สามารถเอากลับขึ้นมือได้ เรียกแล้วก็กลับมา ส่วนนี้ก็โอ้ ตัวปลด limit ทำให้ความสามารถ limit break ใช้ได้เลย โดยไม่ต้อง level เอ่อ damage ไม่ต้องสี่ เป็นตัว support ของ Battle Sister นะ Battle Sister ภาคนี้น่าจัด มันเท่ด้วย แล้วก็ตัว boost อันนี้เมื่อเมื่อเอาไป boost ปุ๊บ soul blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งเอาไว้นี่กับคอ deck ส่วนอันนี้โอ้มาแปลกของ support สายเมกัสเป็น critical เหลือก็เป็น critical เป็นพวก trigger เนาะ draw ใบใหม่ critical ใบใหม่ แล้วก็ heal ค่อนข้างเท่นะใบนี้ ผู้สื่อสารกับทวยเทพซึคุนาฮิโคนะ โอ้ เฮ้ย
หืม
คนวาดคนเดียวกับใบเมื่อกี้เลย คือไอคนวาดคนเดียวกับใบเมื่อกี้เลย
ห่อ
ไม่เมื่อกี้ทักเมื่อกี้พอหยิบขึ้นมารู้สึกมันสวยดีปรากฏว่าคนวาดคนเดียวกันพอดี แสดงว่าแบบคนนี้เขาวาดสวยจริง
อืม เขามันเป็นสไตล์ของเขาอ่ะ
คาวาซุมิ ดูดี
อืม
แล้วก็สุดท้ายตัวเริ่ม ช่วยจั่วการ์ดได้ บางคนอาจเอ่อช่วยจั่วการ์ดแบบเลือกได้คือเปิดสองใบบนของ deck แล้วก็เอาหนึ่งใบขึ้นมือ เอาหนึ่งใบไว้ใต้กอง ก็ประมาณนี้ แล้วก็สุดอ่าแล้วก็สุดท้ายพวก stride จากเอ่อเกียร์สี่จากเซตเอ่อ Fighter Collection ซึ่งคราวนี้รวมมาในกล่องนี้ด้วย ก็นะ เป็นใบที่ส่วนใหญ่น่าจะเคยเห็น เหมือนมีบางใบที่ยังไม่เคยออกมาก่อน น่าจะใบนี้นะ คุ้นๆไม่แน่ใจ ก็อย่างใบเนี้ยใช้กับ Legion คือ stride มาปุ๊บนะ ทิ้งเกรดสามบนมือหนึ่งใบ เพื่อ stride ใช่ไหม แล้วก็พอตัวนี้ลงมาปุ๊บ คือมันบอกว่าถ้ามี heart ถ้าพลังโจมตีของ heart พื้นฐานเป็นหนึ่งหมื่นหรือน้อยกว่า สามารถเอาเลือกการ์ดเกรดสามจาก drop zone ขึ้นมือหนึ่งใบ ก็คือ Legion มันมีคู่ mate ไง คู่ mate มันพลังไม่ถึงหมื่นไม่เกินหมื่นอยู่แล้ว ไม่หมื่นก็เก้าพัน ก็คือเหมือน stride ฟรีอะทิ้งเกรดสามปุ๊บก็เกรดสามกลับขึ้นมือ เหมือนเหมือนยื้อ turn ไป turn หนึ่งได้ แล้วก็ไว้ Legion วนอะไรอย่างนี้ ส่วนตัวนี้ก็ตัวยื้อเกม ระหว่างที่ยัง Legion ไม่ระหว่างที่ยังยังไม่ใช้เอ่ออีต้าชิลปิดเกมของ Genesis นะ ค่อนข้างโหด แล้วก็อันนี้ก็ Oracle เปลี่ยนการ์ดบนมือได้ สับกับคอ deck แล้วจั่วใหม่ เสีย counter blast หนึ่ง ส่วนใบนี้เหมือนจะเก่งนะของแกนบู ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า เพราะผมไม่ค่อยได้เล่นไม่ได้เล่นแกนบูเท่าไหร่ก็เนี่ย counter blast หนึ่ง call call unit จาก drop zone ได้เลยสองใบ แต่ต้อง call ทับทับตัวเดิมที่มีอยู่แล้วเท่านั้นคือ call ลงช่องว่างไม่ได้ แล้วก็ของ Mega Colony คือห้าม เรื่องเลือกแถวหลังแถวหน้าของคู่แข่งห้าม stand ก็เป็นสไตล์ Mega Colony ตามนั้น อ่าละ B B สำหรับ บี ที ศูนย์หนึ่ง กล่องที่หนึ่งก็ประมาณนี้ มันก็นะมีสาม clan กับ ไอเนี้ย เอ่อ เอฟ ซี ใคร ใครแบบว่ามีเพื่อนเล่นสอง clan ใครเล่น clan หนึ่งแล้วมีเพื่อนเล่นอีกสอง clan ก็แชร์แชร์กันนะ ซื้อสี่กล่องอะไรเงี้ย ก็แบบจะแชร์ได้พอดีกำลังดีเลย แล้วมีนี่ด้วยก็เอาไปขายคนที่มันเล่น clan พวกนี้ได้ใบละสักสิบบาทอะไรเงี้ยกำลังกำไรกำลังดีบอกเลย <laughs> ชี้ช่องรวย ชี้ช่องรวย ติดแฮชแท็กชี้ช่องรวย
แย่
<laughs> ก็เอ่อสำหรับแกะกล่อง booster ศูนย์หนึ่งแบบธรรมดาธรรมดาวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวคลิปหน้า เป็นกล่องที่สองก็เดี๋ยวดูกันด้วยนะครับ
CC Puroshop ของเรา เปิดพรีออเดอร์แล้ว แล้วไง
ก็สั่งสิครับ
เว็บ ซี ซี ปูโรช็อป ดอท คอม